ในการจ้างคนทำงานเนี่ย นอกจากจะจ้างงานแบบที่ไม่มีกำหนดเวลากัน คือมีวันที่ทำสัญญาแต่ไม่มีว่าสัญญานี้สิ้นสุดเมื่อไหร่เลิกจ้างเมื่อไหร่นะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือสัญญาจ้างแบบมีกำหนดเวลา ถ้าไม่นับเรื่องของการจ้างคนเข้ามาทำงานในลักษณะของการจ้างทำของนะครับ สัญญาจ้างแรงงานก็จะมีอยู่2แบบ ก็คือการจ้างแบบมีกำหนดเวลากับการจ้างแบบไม่มีกำหนดเวลา สำหรับการจ้างแบบมีกำหนดเวลาเนี่ย ถือว่าเป็นสัญญาที่ตกลง ระยะเวลาการจ้างไว้แน่นอนแต่ถ้า ต่อสัญญาออกไปเรื่อยๆล่ะ ก็จะมีคำถามว่า จะเลิกจ้างกันจะสิ้นสุดสัญญาต้องบอกกล่าวล่วงหน้ากันไหม มีให้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งเลยครับว่า เราจ้างกันเข้ามาทำงาน1ปีทำงาน6เดือน เป็นงานที่สอดคล้องที่กฎหมายกำหนดด้วยนะยังไงก็ต้องเป็นลักษณะงานที่สอดคล้องที่กฎหมายกำหนดเช่นมันไม่ใช่งานที่เป็นปกติธุรกิจของบริษัทเป็นงานตามฤดูกาลที่มีกำหนดเวลาแน่นอนนะครับจ้างกันไม่เกิน2ปีเป็นไปตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดด้วยนะ แต่ถ้าสมมติว่าไม่เข้าตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยต่อให้ บอกว่าเป็นการจ้างแบบ มีกำหนดเวลามันก็กลายเป็นการจ้างแบบไม่มีกำหนดเวลาเพราะมันขัดต่อกฎหมายไงนะครับ คราวนี้ สมมุติว่ามีการจ้างกันตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดแล้วนะ เป็นการจ้างแบบมีกำหนดเวลา แต่คราวนี้มันก็มีความจำเป็นให้ทำงานนี้ไปเรื่อยๆไง ก็เลยต่อสัญญาไปเรื่อยๆแหละ คราวแรกก็จ้าง6เดือนคราวแรกก็จ้างปีหนึ่ง ต่อไปก็ จ้างต่อทีละ6เดือนทีละปีทีละ6เดือนทีละปีต่อสัญญาไปเรื่อยๆแบบเนี้ย ตามหลักแล้วเนี่ย ถือว่าเมื่อมีการต่อสัญญาไปเรื่อยๆมันก็กลายเป็นการทำลาย ความแน่นอนของระยะเวลาการจ้าง ดังนั้น ถ้ามีการ เลิกจ้างกัน มีการสิ้นสุดสัญญากันเมื่อใดเนี่ยต้องมีการบอกกล่าวล่วงหน้ากันให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ อันนี้ก็มีตัวอย่างคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ ที่ 4353/2561 วางหลักแบบนี้ไว้ โดยสรุปเลยก็คือ เดิมเราจ้างกันแบบ มีกำหนดเวลา ต่อมาก็มีความจำเป็นต้องให้คนทำงานต่อเนาะก็จ้าง ต่อไปเรื่อยๆต่อสัญญาไปเรื่อยๆต่อสัญญาไปเรื่อยๆแบบเนี้ย ไอ้ที่ต่อสัญญาไปเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็นสัญญาที่ ไม่กำหนดเวลาแล้ว ไม่มีกำหนดเวลาแน่นอนแล้ว เพราะไม่รู้ว่าจะจ้างกันนานแค่ไหนนะครับดังนั้นถ้าจะสิ้นสุดสัญญาเนี่ย ต้องมีการบอกกล่าวล่วงหน้ากันก่อนถ้าไม่บอกกล่าวล่วงหน้ากัน มันก็จะถือว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมาย และมันมีผลอีกอย่างหนึ่งคือ มันต้องมีการจ่ายค่าชดเชยกัน ถ้าระยะเวลาการจ้างมัน ตั้งแต่120วันขึ้นไป อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเวลาที่ เราทำสัญญาจ้างเนี่ยถ้าชัดเจนว่าจะต้องมีการจ้างงานกันยาวเลยแบบนี้ อย่าพยายามหลีกเลี่ยงไปเป็นการจ้างแบบ ตามสัญญาจ้างทีละปีทีละปีเนี่ย อันนั้นมันเรื่องของสมัยก่อนที่อาจจะไม่รู้กฎหมายกัน หรืออาจจะ ไม่ได้เข้มงวดกวดขันกันในเรื่องนี้แต่สมัยนี้ ทาง HR ต้องระมัดระวังทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ